เดินพวิซาตแตละปีได้นนี่คือบัตบนบรรดากรทางเขาประตูขงมีมีแห่บนะ่มีมีระบงหลย่อนหยุนำมีะหานขายเครื่องเนละ่มอันทั้งขนาดลำเลือ,อยงยามันมาเอาอันนี้ขบวดแห่บังไปเด้อ้าฟดอนก้อยานนาบ้านนาน้า ว่าวหน่อยบ้านนาเมื่อนี่พามาเถี่ยวงานบุญบางไฟบ้านบากเมอญญรองชาพรแขวงสวรรคเขตเด้อเป็นงานบุญส่งท้ายและใกล้สิลงนาเลยเนาะบุญเดือนหกบุญบางไฟบุญพระเวทเน,นี่ก็กลังสิเข่าหมูบบบ่บ้านบาปบ้านเพิ่กนบ้านบากเมออจําพรโอเคไป ได้เศร้ามื่อนี้พามาเก็บบรรยากาศเนี่ยมือเศร้าก่อนอันนี้เพื่อนหัวหน้าสมศรีเพื่อนเนาะเพวนจัดเต็มเพราะว่า,วายังบททันยังบททันสวยเนาะอย่างส่วนยามเศร้าเพคนก็ินกินอยู่เพื่อนก่อนไปจีหับแขกคำยังนัง่นแหละแต่ละคนก็นน เดี๋วอันนี้กับเดี๋ยวว่าปเป็นบ้านบ้านเกิดขอ,อยะกี้เกิดอยู่ตรงนั้นรแห่นแถวมีบังไปไปนอนคนเดียวพรมีใจเดียวคนฮ่าน่ กินเถอและเมียแต่าดใจเลยกินเถอและเมียแต่ขาดใจบ้าเกนงานาานดอกบีแต่ากนมไปา้เพอได้ที่ต้อไปต้อไปื่นเอาหน้ามือเ็ด ดังไหว้อกันเนี่ยแต่เปลี่ยนเริ่มแล้วเริ่มแล้วงานบุดบังไฟบ้านป้า มาหล่อตั้งแต่เศร้าก็แล้วช่วงสวยๆยังคิดมาหลอ่อใหม่ขอบใจขอบใจมาหล่อมึงงานแต่เศร้าก่อนเออขอบใจหลายไหลหล่อไปอีกเอฟซีเอฟซีนี่ ทางแว,วงียงหยานผาบึงห่างบางไฟบกสัพส่าใหญ่ก็จะบน่นเอาเวิบ่นเซิร์นเวิไปอันนี้คือเขามองผมผมจำสาคือเป็นบนเ,นเิ่นเซิร์นเวิตสาแต่ละปีได้บนทั้งนั้นก็นเป็นห่างบางไฟ ตางบางไฟอยู่เดินลงเฮียนเนาะบนเกา่าก็มาตั้งห่านท้ายเครื่องแล้วมีห่านเริมมาแหลวทยอยมาแล้วแหละเพราะว่าเขามาหล่อตอั้งแต่สาวเลยไปหล่ลงใบบาดแบบอันนี้คืออยู่เดินลงเฮียนเดินบนหางบางไฟเอาสีทะลุ ลุลงไปวัดอันนี้ก็ทางแหววัดบันบากเปปด้อเพอจะไ่ได้รอไปหอดสนบ้านน้องพอบานบากเป็นบ้านใหญ่กว้างไปดังผูกก็มีเฮือนคนอีกขี่รถไกลแต่ว่าสีพาแหววัดไปเลยขี่ลงไปอ่าหอบหวัดจังหอบหนึ่งเลยค่ะที่แลแนออกมาเลยเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศช่วงเดี๋ยวเศร้าช่วงเวลา8ปดโมงเก้าโมงและห้าสิบโมงโดยประมาณมาเมือนนี่ยนการเดินทางเพื่อนบ้านเขาก็อยู่บกไกลนะเตยก็บ้านบ่าก็อยู่บกไกลเนาะแต่จริงพอก็เป็นคนบ้านบ้านบ่าเนี่แหละเป็นคนสองบ้านจะไปปักหลักปักฐานอยู่บ้านแม่อยู่นะเตยอันนี้คือวัดบ้านบ่าคเนอะทางเข้าประตูคงหันใครเคียงถึงกำลังเตรียมมานประกอบจากทางบริษัทเนไทยคระบ เนาะอันนี้ก็สิเป็นงามเลยเป็นได้เม,ม,มื่มอคืนมีมีรถแห่บ่มีใส่รถไทยที่มันเปิดตู้มอ๋อเปิดตู้ไวแห่แหกันเถอเนาะงามอย่างนี้มี่จะมา วมบน่าวันนี่น,นี่ก็จะเป็นนันระบวงย้อนหยูกเด้อนี่มีระบวงย,ออย้อนยกน้ำ <c oughs> เตรียมมาเต็นโลอไรกัน <c oughs> อ่านขายเขื่องพิ่นกับลังหลังมาเนาะอ่านขายเขื่องไทยของนกับลังหลังมา <c oughs> ไปปมา่เบิ่งว่หมอกลำเรื่องพิ่นมาตัง้งหรือบ่มาห่อหรือเปล่า <c oughs> lắm lượng bỏ hái tăng như hạnh này thẳng thẳng hạnh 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 lắm lượng hạnh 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 lượng nhưng mà hạnh ma nhưng mà hạnh hạnh เขี่ออกไปเลยมาหล่อพามาเบิ่งในชาชออมาหล่อเบิ่งบัดบรรยากาศบุญบัเงไฟบันบาทเ้อุญบำเบเกิดเป็นพะการไทแล้วตามทางราเด็กขาวไทยสักราบไมาเทุกวนนี้น้องๆเด้พระเทรานนเทรา บุญหลักๆเพินกรเหิตสมสุกุนเน,นาะเพื่อหารายได้สมสุกรุนสามหอกองหอกองม่นกำลังก่ออยูห่หอกอง,กงกิ่นกำลังตั้งฐานยังบ่ทันแล้วเนาะสมศุกุนงานอย่าบมนก็เลยจัดงานบุญบังไฟขึ้นยอยู่บ้านปากบ้านบ้านากเด้อตอนนี้ขอวคุณ้าววันขอบคุณขระวุึ้นข้าสามหาซิพันเก็บขอบคุณท่า ให้ขามาโมโมก่อนเนาะโมบุญก่อน่ออื่นเบิดกับโมบุญก่อนมาบุญก็ต้องทำบุญก่อนเป็นบุญเป็นบุญเอน้นี้กะนัสงสยพระมนัดสงัดสมาเยน้อบัายัาับนันานนนนนยบนนนนานนาน

เอาหมูบุญก่อนเน,นาะนำขณะการนำภายในเผิ่นในครูบาอาจารย์เผิ่นแต่ว่าช่วงบ่ายที่มาถยายบรรยากาศแห่บังไฟแห่เบื่องใหม่ตอนนี้ก็นิสมิไปนิสมีีรแหละสิขีเอาวนหนองเมื่อก่อนบปเนี่นลาเาเอาเอาอันนี้ขบวนแห่บังไฟเด้อเป็นแห่บังไฟตกแต่งสวยงามไปเราออกบาด